มึงมาก่อน
ขอดูหน่อย
มึงเข้ามาดู
ดีใจจนโมโหเลยนะ
ดีใจจนสุดซึ้งเชียว
ขอดูหน่อยค่ะเป็นไงบ้างโทรศัพท์อะของดีอะผู้หญิงคงปลื้มปิ่มหัวใจละค่ะ
นี่ไง
ถูกใจไหมคะกดสับตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะ
เฮ้ย เข้ามาเลย
ครูเดโช มันนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คนเดียวมีความสุขนะคะหาตั้งนาน
ยิ้มบ้าบอยครูผมเศร้าอยู่เนี่ยความสุขที่ไหนอะ
ไม่เศร้าเหรอคะ
เศร้าตาแดงเห็นไหม
โอ้ตายแล้วเป็นไรคะเนี่ย
ผมเป็นคนจน
อะไรนะคะ
ผมเป็นคนจน
เรื่องนี้อีกแล้วอ่ะชอบบ่นเรื่องจนๆรวยๆตลอดเลย
ผมเป็นจนครู
ครูเดโชเอาดีๆมีเรื่องอะไรไม่สบายใจคะเพ็ญศรีช่วยได้จริงๆทุกเรื่อง
เรื่องนี้คุณศรีช่วยไม่ได้หรอกครับคือ อีกไม่กี่วันนะครับเป็นวันเกิดของผู้หญิงที่ผมจีบเขาไว้แล้วครับ
เอาอีกแล้วเรื่องผู้หญิงแล้ว
ทีเนี้ยเขาบอกเขาอยากได้มือถือเครื่องใหม่ผมไปดูมา
แล้ว
มันแพง
มันแพง
ใช่
และเป็นมือถือรุ่นใหม่เหรอคะ
ใช่ตังค์ผมไม่พอ
โอ้ยครูเดโชนี่ก็สายเปย์เหมือนกันนะคะเนี่ย
เขาบอกเลิกผมแน่เลยครับ
เอออย่าไปค่ะอย่าไปอย่าไปเป็นสีน้ำมันเพื่อนเขาอยากได้มือถือเหรอคะ
ใช่ครับคุณศรี
ถ้าเป็นสีจำไม่ผิดนะคะเหมือนเพ็ญศรีจะรู้จักร้านมือถืออยู่ตรงรังสิตคลองหนึ่งอ่ะเขามีโปรโมชั่นค่ะแล้วก็ราคาถูกด้วยนะ มีรุ่นใหม่ฟังก์ชันเยอะมากมีทั้งถ่ายภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวภาพ slow motion ใต้น้ำอุ้ยมีหมดซูมเข้าซูมออก
จริงไหมเนี่ยคุณเป็นศรี
ใช่ค่ะ
แต่ผมมีเงินอยู่แค่สองหมื่นเองนะครับ
เท่าไหร่นะคะ
สองหมื่น
เหลือเหลือ
เฮ้ย
เหลือเหลือ
พูดจริงปะเนี่ย
จริงๆค่ะเหลือเหลือเลย
เลขบัญชีเลย
หกแปดสาม
หกแปดสาม
เก้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งเก้า
สองหมื่นโอนไปเลยค่ะเหลือ
เรียบร้อย
วันนี้กลับบ้านสักห้าโมงเย็นรอรับของค่ะ
ไวขนาดนั้นเชียว
วินมอเตอร์ไซค์ไปส่งเลย
เว้ย
เพ็ญศรีช่วยได้จริงๆ
ขอบคุณมากคุณเป็นศรี
เพ็ญศรีช่วยได้แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะจะบอกว่าหาอีกเครื่องสิ
ขอบคุณมากคุณเป็นศรี
ค่ะ
เป็นสี สี เป็นสี อืมเป็นสี เป็นสี มึงมาก่อน
ขอดูหน่อย
มึงเข้ามาดู
ดีใจจนโมโหเลยนะ
ดีใจจนสุดซึ้งเชียว
ขอดูหน่อยค่ะเป็นไงบ้างโทรศัพท์อะของดีอะผู้หญิงคงปลื้มปิ่มหัวใจละค่ะ
นี่ไง
ถูกใจไหมคะ
ถูกหลอกถูกหลอก
คุณบอกคืออะไรคะ
บ้าบออะไรเนี่ยคุณเป็นสีมันคืออะไร
มันคือมือถือรุ่นใหม่ค่ะฟังก์ชันใหม่แต่ว่า vintage style ค่ะ
เท่าไหร่นะ
สองหมื่นไง
อ่ะผมดูที่ฟังก์ชันคุณเนี่ยคุณพูดฟังก์ชันให้ผมฟังดิมันทำอะไรได้บ้างนะ
ถ่ายภาพนิ่ง
ยังไงอ่ะดูดิมันได้ยังไง
Sit down please
คืออะไร
นั่งค่ะภาพนิ่งไงคะคุณ
ผมให้คุณดูมาดูกล้องโทรศัพท์ผมหน่อย
นี่แหละค่ะครูเดโชต้องเรียนสูงๆนะคะไม่ใช่จะจบเอกพละแล้วมาสอนคณิต
อะไรเนี่ยคุณเป็นสีคุณเป็นสี
กระดูกกระดิกสิคะ นี่เห็นไหมนิ่งแล้วอีกค่ะอีกค่ะ
คือ
ถ่ายภาพนิ่ง ยังไงคะ
เท่าไหร่นะฮะ
สองหมื่น ถ่ายภาพนิ่งอ่ะภาพอะไรอีกคะ
เคลื่อนไหว
เคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวอ่ะเคลื่อนไหว
ยกแขนซ้ายค่ะ แขนขวาค่ะพร้อมกันค่ะ เคลื่อนไหว
เท่าไหร่แล้วนะ
สองหมื่นค่ะอะไรคะ
สโล
สโล
อ่ะดูนี่สโลเป็นไง
ยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะ
ยิ้มเฉยๆเงี้ย
หนึ่งสองสามยิ้ม นี่ สโล
เท่าไหร่นะ
สองหมื่นค่ะใต้น้ำ
อ่ะ
เงยค่ะ ไป ใต้น้ำ
เท่าไหร่นะ
สองหมื่นหมอกและควัน
โอ้มีหมอกและควันด้วย
เงยหน้าค่ะมันจะเป็นเหมือนฝนตกก็ไม่ใช่จะตอนเช้าก็ไม่เชิง
ละอองละออง
ละอองละอองเอานะคะ
ซูม
ซูมเหรอคะ เข้าเมื่อวานนี้ค่ะแต่ว่าอย่าอย่าเปิดเสียงดังนะคะเพราะเสียงดังปุ๊บภาพจะลายเพราะมันเป็นหนังซูม
หนังซูมไอ้คำว่าซูมนี่คือหมายถึงว่า
หนังซูม
ไอ้คำว่าซูมมันต้องหมายถึงว่ากล้องซูมได้ไม่ใช่คุณเอาหนังซูมมาใส่ในนี้
สมัครยากมากนะคะเนี่ย
เท่าไหร่นะเครื่องนี้
เครื่องนี้สองหมื่นแต่การสมัครดูหนังเนี่ยร้อยเก้าเก้า
โอ้โห
อะไรคะ เอาสิดิฉันถ่ายคลิปแล้ว
มึงถ่ายเลย
ถึงมือตำรวจแน่นอนค่ะครูเดโช
มึงต่อเน็ตให้ได้ก่อนเครื่องนี้อีเพนสีมึงเอาตังค์มาคืนกู
ครูเดโชจะเรียกอีได้ไงคะเพนสีแก่กว่านะ
มาตามคืน บอกให้เอาตังค์มาคืนกูไหม
เพนสีแก่กว่านะ
เอาตังค์มาคืนกู
มันซื้อ
สองหมื่นสองหมื่นอีเพนสีอี
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า